ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะเอาเรื่องของความเจ๋งๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบในเรื่องของรถป๊อปนะครับเพราะเนื่องจากว่าณขณะนี้กระแสของรถป๊อปกำลังมานะครับแล้วก็วันนี้จะพามาดูในเรื่องของรถป๊อปเป็นความรู้เรื่องรถป๊อปร้านทำรถป๊อปแล้วก็ของแต่งรถป๊อปอ่ะเอาไปว่ามันจะมีอะไรดีๆบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับอยู่กับร้านที่ชื่อว่าร้าน เจ เจ Bike กับช่างเล็กสวัสดีครับช่างเล็กครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่ไม่ได้ทำรถป๊อปมานะครับพอไปที่ร้านเก่าที่เราเคยถ่ายเมื่อประมาณสัก
ครับพี่
สองสาม ปี
ใช่ครับ
หายไปแล้ว
<chuckles>
กลายมาเป็นว่ามาอยู่ตรงนี้แทน
ใช่พี่
ใช่ไหมแต่ตรงนี้จริงๆก็ไม่ได้ไกลจากที่เดิมเท่าไหร่
ใช่ครับ มาประมาณ ห้า โลจากที่เดิมใช่ครับ
ห้าโล ก็ยังคงใช้เป็นชื่อของเราเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
อ่าซึ่งณขณะนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าร้านเนี่ยดูเป็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ใช่พี่
ใช่ไหมรถก็เยอะมากขึ้น
ครับพี่ ใช่ครับ
งั้นถามแล้วกันทำไมถึงย้าย
เอาตรงๆเลยพี่ <chuckles> โดนไล่ที่
เออ โดนไล่ที่โอ้อ่ะงั้นไม่ต้องถามต่อแล้วละกันแต่ว่าย้ายมาตรงนี้ถือว่าโอเคนะเพราะว่าข้างหน้าก็กว้างใหญ่
<chuckles> ใช่พี่ ใช่ครับพี่
แล้วก็พื้นที่ก็ใหญ่กว่าเดิมด้วยใช่ไหมยังคงทำเหมือนเดิมไหมก็คือเรื่องของรถป๊อปไหม
ครับ ใช่พี่ทำเหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง เพียงแต่แค่ว่าช่วงนี้ก็คือลดกระแสนิดนึง
อืม อ่า
ก็จะมี ลีดเข้ามาประมาณนั้น
อ๋อ ก็คือมี Honda Lead ด้วย
ใช่ครับแต่งานหลักๆผมก็ทำเป็นมินิไบค์นี่แหละครับรถป๊อปมินิไบค์
อ่า อ่า ถามนิดนึงอย่างเมื่อกี้นี้บอกว่าเล็กทำลีดด้วยนี่คือทำประมาณไหนคือแรงหรือว่าสวยงามหรืออะไร
ก็มีจัดสภาพด้วยแล้วก็เป็น step พวกข้าง open อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบ weight ใหญ่อะไรอย่างอย่างนั้น
อ่าคือไม่ได้แบบว่ายกเครื่องลงอะไรมากมาย
ใช่ใช่ครับพี่
ทำแค่ขี่สนุกๆไป
ใช่ครับ
ก็
งานหลักๆผมก็จะเป็น
รถมินิไบค์รถป๊อปนั่นแหละว่าอย่างนั้นดีกว่า
ใช่เป็นรถป๊อปมากกว่าใช่ครับ
แต่ไม่เป็นไรใครที่บอกว่าอยู่ในโซนของสุขาสามตรงนี้เนี่ยนะครับอยากเอาลีดมาทำแบบง่ายๆก็มาทำที่นี่ก็ได้นะ
ยินดีครับพี่ยินดี
อ่า งั้นกลับเข้ามาเรื่องของรถที่เราถนัดกันดีกว่า
ใช่ครับ
มีคำถามมาจากจากเพื่อนๆที่เป็นแฟนรายการเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของรถป๊อปเพราะว่าเขาบอกว่าอยากเล่นแต่ไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงเพราะว่าเห็นมันมีแบบรุ่นเยอะมากมายเลยวันนี้ก็เลยคิดว่าไหนๆร้านเราก็มีใช่ไหม
ครับพี่ อืม ครับพี่
ขอแบบว่าให้เล็กเป็นคนอธิบายได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะ
ก็หลักๆในบ้านเราที่เริ่มเล่นเลยส่วนมากก็จะเป็นสามรุ่น
อืม
ก็จะเป็นเอ่อ เอ เอฟ สิบแปด
อืม
เงี้ยครับ
เอ เอฟ สิบแปด
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็น เอ เอฟ สิบแปด นี่คือยังไงมันมีมันมีชื่อมาจากอะไรรหัสตัวถังรหัสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับรหัสโครงเป็นรุ่น
อ๋อ
เอ เอฟ สิบแปด
เอ เอฟ สิบแปด
ถ้าเป็น เอ เอฟ ยี่สิบห้า ก็จะเป็นดิสก็คือจะเป็นดิสหน้าเฉยๆ
อืม
แต่ก็คือรูปทรงทุกอย่างเหมือนกันหมด เช่นเดียวกับพวก
อืม
เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดจะเป็นดัมเบรก
อือฮึ ครับผม
ยี่สิบแปด ก็จะเป็นดิสแบบนี้ครับ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าแบบมองผ่านๆแบบคนที่ไม่รู้เลยเนี่ยอย่างคันนี้คือสิบแปด
อ่า ใช่ครับสังเกตได้ง่ายๆแค่ว่าไม่มีปั๊มบน
คันนี้ ไม่มีปั๊มบน
คือสิบแปด
สิบแปด
ถ้าถ้าโฉมนี้นะพี่
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นมีปั๊มบนจะเป็น เอ เอฟ ยี่สิบห้า
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าดูแบบผ่านๆนะเนี่ยบางทีแล้วคนก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยนี่ก็เป็น
ครับพี่
เอ เอฟ เหมือนกันแต่มันคือเป็น
ใช่ครับพี่
เอ เอฟ ที่เป็นอีกหนึ่งรุ่น
อีกรุ่นหนึ่งครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันไป
ใช่พี่
อ่าอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่าจะมีในเรื่องของตัวกระเป๋าข้างหลัง
ถูกต้องครับใช่ครับพี่จะดูจะดูแบบว่าอ้วนท้วมกว่ากันหน่อยนึง
ถูกไหม ซึ่ง อ่า
ครับพี่
ซึ่งอันนี้ก็คือรถรถรถที่พี่เคยเล่นกันมาแล้ว
ใช่พี่
อืมราคาตอนนี้เล็กสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นรถป๊อปเนี่ยมันเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทครับพี่
หมื่นกว่าบาทแล้วอืมก็คือตั้งแต่สิบแปดไปเลย
ใช่ครับพี่ ใช่พี่
โอเค
ราคาจะไม่ได้ต่างกันเยอะมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันอยู่ที่ว่า ออปชั่นของแต่ละรุ่นมากกว่า
อืม
ถ้าเป็นเป็นดัมจะถูกกว่าดิสอะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้นครับ
อืมอือฮึ ก็ใครที่แบบว่างบน้อยก็อาจจะซื้อเป็นดัมไปแล้วก็เอาไปแปลงเป็นดิสได้เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ร้านก็มีแปลงได้เลย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับมีครบหมด
อ่าโอเคอันนี้คือสิบแปดอันนี้ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ใช่ครับ
แล้วมีรุ่นไหนอีก
ก็จะเป็น Honda G
ฮะ
แล้วก็ Dio แซดเอ็กซ์
Honda G
แบบด้านบนใช่ครับ
อันนี้คือ Honda G ซึ่งไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนเล่นหรือว่าไม่ค่อยมี
น้อยมาก รถรถน้อยพี่
อ๋อรถน้อยเหรออ๋อเฮ้ยแต่จริงๆทรงทรงมันก็สวยนะ
ใช่ครับพี่ มันรูปทรงมันใกล้เคียงกับสิบแปดอะพี่แต่แค่ว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนแบบ
อ่าอ่า
รถที่มันหายากนิดนึงมันมีน้อยอะไรประมาณนั้นครับพี่
อืมโอเคเป็นรุ่นอะไรนะ
Honda G
Honda G
ใช่ครับ
อ่ะเลยจาก Honda G ไปไอ้นู่นที่แบบไม่มีเครื่อง
ใช่ครับพี่อันนั้นไม่มีเครื่องอันนั้นรอรอทำอยู่พี่
<laughs> อันนั้นไม่มีเครื่อง อ๋อรอทำอยู่
ใช่ครับ
โอเคซึ่งอันเนี้ยที่เขาเล่นๆกันนะตอนนี้
ครับพี่
ด้านหลังเราอะ
ด้านหลังเราก็จะมีเป็นอันนี้ครับเป็นบาจา Dio บาจา
บาจา
ใช่ครับ
เป็นเป็น Honda Dio บาจา
ใช่ครับ
บาจารองเท้าอะนะ
ทุกอย่างเนี่ยคือ เฟรมเฟิร์มนี่เหมือนกันหมดเหมือน เอ เอฟยี่สิบแปดแต่แค่ต่างกันแค่หัวกับจับหลัง
อ่า ครับผม หัวนี่ก็คือหัวไฟเรือนไม้ทั้งหมดแฮนด์
ชุดชุดหัวไฟใช่ครับ ใช่พี่
จับหลัง
ใช่ครับ
ราคาก็ขึ้นไปเลยเพราะว่ามันหายากใช่ไหม
ใช่ครับพี่มันรถมีจำนวนครับ
อ๋อ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น Dio บาจานะครับแล้วก็ที่เห็นรหัสรหัส
ใช่ครับ
แซด เอ็กซ์ แซดเอ็กซ์
ใช่ครับเป็น Dio แซด เอ็กซ์
อ่าความแตกต่างของพวกที่เป็น แซด เอ็กซ์ กับตัวที่เป็น Dio ธรรมดาธรรมดามันต่างกันยังไง
เอ่อ Dio แซด เอ็กซ์ จะเป็นเครื่องสูบนอนครับพี่
สูบนอนอืม
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นพวก Dio ทั่วไปปกตินี้จะเป็นสูบตั้ง
สูบตั้งกับสูบนอน
ใช่ครับพี่
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นสูบนอนก็คือเป็นเครื่องรุ่นใหม่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใหม่กว่า
อ่าโอเค
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเจนที่หลายๆคนคิดว่าเคยเห็นนะครับหรือว่าเคยแบบผ่านตา
ถูกต้องครับพี่
มาดูกันต่อเพราะว่าแอบเหลือบไปเห็นว่ามันมีรถที่
<laughs>
ไม่ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่จริงๆแล้วก็
ใช่ครับพี่
เห็นว่ากระแสกำลังมาด้วย
ถูกต้องครับ
อ่ะอย่างคันนี้คือรุ่นอะไรครับ
คันนี้เป็น Giorno ครับ Giorno
Giorno
ใช่ครับ
เป็น Honda
เป็น Honda ครับ
Giorno
สูบตั้ง
สูบตั้งด้วย
ใช่ครับ
ทำไมมันถึงเป็นรูปทรงแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วพี่ว่าจริงๆไอ้เนี่ยมันน่าจะใหม่กว่าไอ้พวกนี้นะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นรถใหม่ไหมถ้าเกิด
ไม่นะพี่ก็ใหม่กันนิดหน่อยครับ
อ๋อนิดหน่อย
ใช่ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของรูปรูปทรง
ใช่ครับรูปทรงที่เขาสร้างขึ้นมาให้มันดูแบบ
อืม
ให้มันเป็นทรงแนวออกคลาสสิก
อ่า
ประมาณนี้ครับพี่
ซึ่งตัวของ Giorno เนี่ยก็คือเป็นเอ่อรถคลาสสิก ห้าสิบซีซี
ใช่ครับพี่
อืมสวยดีว่ะสวยดีอารมณ์แบบว่าคลาสสิกเลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งตรงรุ่นของเขามาเลยพี่ก็คือ บางคันส่วนมากแล้วจะไม่มีเป็นชุดแต่งนี้นะพี่เป็นรถแบบโล้นๆเพียวๆ
อ๋อคือ อ่าอ่าอ่า อ่า ล้นๆอ๋อหมายความว่าคันนี้คือแต่งมาแล้วมีหาซื้อของแต่งมาใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับของแต่งแบบว่าตรงรุ่นนะครับที่มันเป็นพวกตะแกรงเงาๆรอบคันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อโอเค พอใส่ปั๊บก็เลยดูรถแบบมิติดูใหญ่โตขึ้น
ใช่ครับพี่
อย่าง Giorno เนี่ยถ้าเกิดว่า พูดถึงแบบปีปีของของเขาเนี่ยประมาณปีประมาณไหน
Giorno น่าจะปีแปดกว่านะพี่
เหรออืม
ใช่ครับ
ราคาแรงไหมเด็กตอนนี้
อืมจริงๆขึ้นอยู่ที่สภาพมากกว่าพี่
อืม
ถ้าเอาง่ายๆเลยถ้าไม่มีพวกชุดแต่งพวกอะไรอย่างเงี้ยรถสวยๆ
อ่ะ ล้นๆเลย
ก็ประมาณสองหมื่นอ่ะพี่ประมาณนี้
ประมาณสองหมื่นสองหมื่นบวกลบ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นพวก มีอะไรแต่งติดมาด้วยเนี่ยอันนี้มันก็จะอัพขึ้นมา
อ่ะ คือของแต่งพวกนี้คือของ
ใช่
rare item ด้วยถูกไหมหายาก
ประมาณนั้นพี่ก็คือหาหาที่มันจะครบๆสวยๆก็ค่อนข้างยากนิดนึง
แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นเป็นแนวของสไตล์รถป๊อปเนี่ยถ้าเป็น Honda เลยเนี่ยไอ้ทรงเนี้ยมีแค่ Giorno หรือเปล่า
มี Giorno ที่มันเป็นทรงนี้แล้วก็จะเป็นเอ่อ
อ่า
Giulio อันนี้พอดีไม่มีก็เลยไม่ได้เอาออกมาถ่าย
อ๋อเป็นจูริโอ
Giulio มันจะออกแบบเหลี่ยมๆนิดนึง
เป็นรุ่นใหม่กว่า
ใช่ครับรุ่นใหม่กว่าใช่ครับ
อืม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบแบบแนวคลาสสิกไอ้นี่เลย Giorno เลย
ใช่ครับพี่
เครื่องเป็นสูบตั้ง
เครื่องเป็นสูบตั้งครับ
ก็คือเครื่องเหมือน แซด เอ็กซ์
ไม่ใช่ครับเหมือน Dio ครับ
เออเหมือน Dio ขอโทษที
ครับพี่
ถ้าเป็น แซด เอ็กซ์ จะเป็นนอนอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฉะนั้นใครที่อาจจะแบบว่าชอบแนวสปอร์ตก็เล่นเป็นพวก
ครับผม
Dio เป็น เอ เอฟ ไป
ใช่ครับพี่
หรือถ้าเกิดว่าชอบแบบแนวคลาสสิกก็คือเป็น Giorno คันนี้ไป
ใช่ครับพี่
เออก็ดูหล่อดีเนาะ
<laughs>
อ่าก็แนวคลาสสิกอะเนาะพอคลาสสิกจ๋าปั๊บมันมีคันหนึ่งอยู่ข้างๆ
อันนั้นคือน่าจะเป็นน่าจะเป็นรุ่นใหม่หน่อยครับพี่
อันนี้คือแบบแนว modern เลย อ่า
จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ
เป็น Honda สี่จังหวะ
ใช่ครับ
รุ่นคือรุ่น
Honda Dunk
Honda Dunk นะครับ
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าดูโฉมผ่านๆตาเนี่ยอารมณ์แบบรถไฟฟ้าสมัยนี้เลย
ใช่พี่
ถูกป่ะ
รูปทรงก็จะออกไปแนวรถไฟฟ้าประมาณนั้น
พี่ว่ารถไฟฟ้าแม่งก๊อปปี้มาว่ะเออแต่แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเราดูคนเล่นในในเมืองไทยเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เอาเข้ามาอย่างน้อยไหม
<laughs> ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่น้อยครับ
อืม
หนึ่งเลย ผมว่าต้นทุนน่าจะสูงกว่าซึ่งรถรถรถ
อืม
พวกนี้จะสูงกว่าราคา rate พวกนี้นะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะมันเป็นเป็นปีใหม่กว่าและเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ
ด้วยความที่ว่ามันใหม่กว่า อืมเป็นสี่จังหวะนะฮะ
ใช่ครับแต่ห้าสิบซีซีเหมือนเดิมยังคงเป็นห้าสิบซีซีอยู่
โอเค
ครับ
นั่นหมายความว่าเราก็จะได้เห็นในเรื่องของรถป๊อปในค่าย Honda ที่เป็นสี่จังหวะที่เป็นรุ่นใหม่ๆมากขึ้นก็คือโฉมแบบดังแบบนี้เลยโอเคเข้าใจละ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือคร่าวๆกันแล้วกันเพราะว่า
ครับผม
อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือว่ารถป๊อปมันมีเยอะมากสภาพแบบไหนอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเจอรถแบบไหนถูกไหม
ใช่ ถูกต้องพี่
อ่าแต่ถ้าเอาตรงๆนะที่นี่เองก็คือดูแลด้วย
ใช่ครับครบวงจรพี่
ยังคงเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
ซ่อมบำรุงของแต่ง
ใช่ครับ
อืม
ทุกอย่างมีครบหมดอะไรตรงอะไรแต่งประมาณนี้
อย่างด้านด้านหลังก็คือของแต่งของเรา
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูหน่อยปะ อ่ะอันนี้ก็คือของแต่งที่เป็นแนวรถป๊อปเลย
ใช่ครับ มี ใช่ชุดโค้งชุดข้างอะไรแต่งปั๊มเปิมจงจานอะไรประมาณนี้ครับ
คือถ้าเกิดว่าคนเล่น เอ เอฟ หรือว่าจะเล่น Giorno อะไรพวกนี้ก็คือของแต่งยังมีอยู่
มีครบ มีครบ
สบายๆเลยอ่าโอเคครับอันนี้ก็คือเรื่องแบบว่าแต่งให้มันแรงขึ้นในระดับหนึ่งอ่าแต่งสวยงามก็มีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่า สายพงสายพานชุดอ่า
ใช่ครับ
ชุดทั้งทั้งหลายทั้งปวงนี่คือของรถป๊อปหมดเลย
ใช่ครับ
เฟืองก็รถป๊อปนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกก็คือว่ารถป๊อปคันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท หรือว่า หมื่นสอง หมื่นสาม
ใช่ครับแล้วแต่สภาพ
แต่ แต่ว่ายังไม่รวมของแต่งนะ
ใช่ครับไม่มีของแต่งเป็นรถเดิมๆ
ใช่ไหม
standard
เพราะเนื่องจากว่าของแต่งแต่ละตัวเนี่ยก็หยิบมาชิ้นหนึ่งมันก็ไม่จบนะมันก็ต้องต่อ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 
ใช่ <chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะเล่นรถป๊อปจริงๆแล้วถ้ามาที่นี่ก็คือซื้อได้หมด
ใช่ครับครบ
ถ้าไม่มีอ่ะเล็กสั่งได้ไหม
สั่งได้ครับ
สั่งได้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยชุดชงชุดชามมีเม็ดพร้อมอันนี้ก็ดิสจันดงจันดิสพร้อมหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของตัวที่เป็นของเรียกว่าอะไรแต่งจุกจิก
ใช่ครับ ใช่ อะไรแต่งจุกจิก ใช่ครับ
ล้อก็มีนะอ่ะล้อล้ออยู่ข้างบนนู่นนะครับ
ใช่ครับพวกล้อ ด้านในก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์ละ
อ่า
ที่จะอัพซีซีอะไรประมาณนี้ครับข้อข้อแต่งเสื้อแต่งอะไรประมาณนั้น
โอเคก็คือพวกลูกก้านข้อก็จะเป็นชุดตรงนู้นเลยที่เขาเล่นเล่นกันใช่ไหมก็คือพวกของไต้หวัน
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อืม แสดงว่างานที่เป็นงานเครื่องเล็กก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ครับ
โอเค แล้วตรงไหนพี่ไม่เห็นมีพื้นที่ในการทำเลย
อ๋อ ผมทำด้านหน้าพี่
อ๋อด้านหน้าโอเคเดี๋ยวเดินไปดูหน่อยปะ อันนี้ก็จะเป็นอย่าบอกนะว่าทำทำตรงนี้นะ
ใช่ครับกำลังกำลังจะประกอบพอดีเลยตัวหนึ่ง <chuckles> ใช่
อ๋อ โอเค อันนี้ก็คือเตรียมตัวที่จะประกอบให้กับลูกค้า
ใช่ครับ ของเขิงเตรียมรออะไรพวกเนี้ยครับ
ทำไม่หมดแล้ว
ใช่ครับทำทุกอย่างเซ็ตไว้หมดแล้วครับ
อย่างอันนี้คือเครื่องของตัวไหนรถอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเครื่องดีโอครับพี่สูบตั้ง
เครื่อง สูบตั้งของ ดีโอ
ใช่ครับ
ลูกค้าต้องการอะไรยังไง สเปค
ก็อัพ อัพขึ้นมาเป็น เก้าสิบ ซีซี
จาก ห้าสิบ
ใช่ครับ
อัพเป็น เก้าสิบ ซีซี
ใช่ครับผมก็เปลี่ยนข้อเปลี่ยนเสื้อฝาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชุดข้างก็คือง่ายๆว่าทั้งระบบดีกว่า
อืม อ่า
ใช่ครับพี่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแค่ลูกอย่างเดียวมันไม่ได้
ใช่พี่
มันต้องเนี่ยมันต้องควงมันต้องคว้านอะไรหลายๆอย่างหมดเลย
ใช่ครับควักเวิร์กทุกสิ่งทุกอย่างครบหมดเลย
พูดง่ายๆคือผ่าเครื่องอะว่าอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ครับผ่าเครื่องแล้วก็ประกอบใหม่
อ่าฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น step ขนาดนี้คือเปลี่ยนแค่ลูก oversize อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้อ่าโอเค
ก็ได้พี่ ใช่ครับ อยู่อยู่ที่ว่าเอาตรงๆเลย
อืม
งบประมาณลูกค้าดีกว่า <laughs> ทำทำได้ทุกงบ
งบ อืม
ทำได้ทุก step ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าโอ้ต้องแบบแพงๆถึงจะทำไม่ใช่ครับรับ
อือฮึ ใช่
รับซ่อมตั้งแต่รถซ่อมตั้งแต่รถบ้านอ่ะพี่
อ่า
อ่าเป็นรถบ๊อบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ทำหมด
ก็ง่ายๆนะครับ ใครที่บอกว่ายังหาอะไรของรถป๊อปไม่ได้ เพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับ ก็สั่งที่นี่ที่นี่ก็ได้ถูกไหม
ได้ครับผมติดตามที่เพจได้เลยครับ
เพจของเล็กคือ
เจ เจ ไบค์รามคำแหงครับ
เจ เจ Bike รามคำแหง อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้หรือว่าจะยกรถมาทำก็ได้
ใช่ครับ ใช่ ได้ครับยินดีครับ
เปิดทุกวันไหมตอนนี้
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับพี่
จันทร์ถึงเสาร์
ใช่ครับ
แต่เวลาไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่านี่ผมมาก็คือเห็นได้เลยว่ามันมืดๆแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
จริงๆเปิดกี่โมง
เปิดช่วงเย็นครับพี่
เปิดช่วงเย็นแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ
ใช่ครับยันดึกครับ
อ่ายันดึกนะครับ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ วันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน จะได้หายค้างคาใจแล้วว่าจริงๆแล้วรถป๊อปเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากมาย แต่ว่าที่เมื่อกี้นี้เล็กเขาอธิบายเนี่ยก็คือส่วนมากที่เขาเล่นเล่นกัน
ถูกต้องครับพี่
นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่งได้เห็นกันว่าในเรื่องของความคลาสสิกนะครับ ก็มีให้เห็นอย่างเช่นเจ้าตัว Giorno คันนี้ที่เป็นรถตำนานอีกหนึ่งรุ่น
ถูกต้องครับพี่
แล้วก็มาใหม่ๆแบบแนวของรถไฟฟ้าแต่เป็นเครื่องสี่จังหวะนะก็คือ Honda Dunk ซึ่งอย่างที่บอกบางบางร้านก็ไม่ได้มีโชว์อะไรขนาดนี้
ใช่ครับ
ที่นี่เขามีมาให้เราได้ดูกันจะได้รู้ว่าคุณอยากจะเล่นรถสไตล์ไหนนะครับ
ครับพี่
โอเค วันนี้ขอบคุณเล็กมากๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะใครอยากสนใจก็ติดต่อเองแล้วกันนะครับ เจ เจ Bike รามคำแหงนะครับ อยู่ตรงไหนของรามนะ อีกทีดิ
อ่าอยู่ติดถนนเลยครับเอ่อตรงซอยรามรามคำแหงร้อยแปดสิบเก้า
รามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าติด
ใช่ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลย
ถนนใหญ่เลยนะครับผมอ่ะตามนั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมกับเล็กลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ